สวัสดีครับ แนะนำขั้นตอนการเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ ตรวจสอบลูกบิดชุดใหม่นะครับผมว่าใช้งานได้ไหม ลูกบิดชุดใหม่เป็นแบบฝาเกลียวนะครับผม แล้วก็ลูกบิดห้องน้ำจะไม่มีลูกกุญแจ จะสามารถใช้ไขควงหรือว่าอะไรกดลงไปเพื่อปลดล็อกได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นำเอาอุปกรณ์ที่มากับลูกบิดชุดใหม่ กดลงไปในรูของลูกบิดชุดเก่ากดแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ ค่อยๆดึงออกมาครับ และลูกบิดชุดใหม่ก็เหมือนกันนะครับ เวลาจะมาประกอบก็กดไปที่รูแล้วดึงออกมาเหมือนกันครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงไขน็อตออกมาทั้งสองตัวครับผม ดึงลูกบิดออกมาได้เลยครับ ใช้ไขควงนำลิ้นลูกบิดชุดเก่าออกครับผม จากนั้นก็นำลิ้นลูกบิดชุดใหม่ประกอบกับเข้าไปครับผม ให้ด้านมนส่วนมนหันออกนอกประตูนะครับ จะได้ปิดประตูได้ แล้วก็นำลูกบิดมาประกอบกับลิ้นลูกบิดได้เลยครับ มันจะมีสลักให้เข้ากันอยู่ ประกอบให้มันพอดีกันครับผม จากนั้นก็ใช้สกรูที่มากับลูกบิดไข ปิดฝาแล้วก็ไข เข้าไปครับผม มันจะมีรู ให้พอดีกันในการไขครับ ไขสกรูไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาพอดีพอดี แล้วก็นำฝาครอบ มาหมุนกลับเข้าไปครับ เป็นแบบฝาเกลียวนะครับ และก็นำลูกบิด ใส่กลับเข้าไปครับ ค่อยๆขยับขยับมันจะลงล็อกพอดีครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมตรวจเช็คดูว่าล็อกใช้ได้ไหม ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบครับ